มามื้อนี้แกน้ำขึ้นหลายหลายเบิ่ง สิจุสะพานแล้ว ขึ้นน้ำให้นาเข้าไปหลายเติบแหละ อันนี้ปกติตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นแต่บ่เหลียวเห็นฝายแล้ว มื้อนี้วันที่18เนาะค่ะเนาะ18เบิ่งสะพาน สะพานน้อยพุ่น บ่เห็นแล้วสะพานน้อย ท่วมสะพานแล้วเหลือแต่คานสะพานให้นาเข้าหันแง่เข้าไปเลยเด้อ ท่วมเข้าไปแล้วพุ่นต้นปาล์มก็ท่วม อันนี้มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะเด้อแต่ว่าหมู่บ้านยังบ่ท่วมเทื่อ ท่วมแต่ให้นาเข้าไข่เจ้านี่ล่ะท่วมซา หมู่นี้ก็ย่างบ่ได้ละอันนี้เขาเจ้ามีเหือไป ปกติสิย่างน้ำคันคูนี่ไปได้ อันนี้ท่วมคันคูหมดแล้ว เบิ่งทุกคนเบิ่งจุสะพานแล้ว จุสะพานหั่นแหละ คันตกมาอีก เขาว่าพายุสิเข้ามา อีก2ลูกเนาะ เตือนห้อยวันที่20 21พุ่น คันเข้ามาอีกกับบ่แน่คือกันเด้อ โปรดติดตามตอนต่อไป ห้ามขึ้นหลาย พุ่น นาข้าเจ้ากระท่วมแล้วพุ่น อันนี้จุดสะพานใหญ่แล้วเนาะนี่เนาะอันนี้สะพานใหญ่ทางเข้าหมู่บ้าน จุสะพานแล้ว มื้อนี้ก็ฝนย้อย ฝนย้อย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 ลงมา หันสะพานน้อยบ่มีสะพานแล้วยังแต่คานย่างข้ามบ่ได้เมื่อวานยังบ่ข้ามเมื่อวานยังย่างเล่นได้อยู่มื้อนี้เล่นบ่ได้แล้ว อันนั้นทางเข้าหมู่บ้าน มันก็เป็นเนินอยู่ดอกว่าคือสิบ่ท่วมดอก คันบ่อีหลี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็น้ำโขงก็เริ่มลดแล้วแต่ว่าน้ำโมงหั่น น้ำโมงยังหลายอยู่ เพราะว่าหมู่บ้านเฮานี่มันเป็นหมู่บ้านที่รองรับน้ำจากบ้านอื่นๆ 4-5 หมู่บ้านไหลมารวมกัน แล้วก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านท่าสำราญเนาะมันก็จะมีประตูเปิด เอิ้นเขื่อนน้อยๆหั้นนะ ประตูเปิดน้ำลงแม่น้ำโมง แล้วก็อยู่ในตัวอำเภอก็สิมีเขื่อนอีก ประตูระบายน้ำ ออกแม่น้ำโขง เบิ่ง เดี๋ยวนี้น้ำโขงก็ลดลงแล้วแต่ อันนี้เขาเอิ้นน้ำลานเนาะ อยู่บ้านสิมีน้ำลานกับน้ำโมง เดี๋ยวนี้น้ำลานมันสิ น้อยนี่น้อยเด้อเด้อนี่เด้อ น้อยสิน้อยกว่าแม่น้ำโมงน้ำโมงสิสูงกว่าแม่น้ำลานนี่ประมาณ2 เมตรเนาะมันก็เลยไปไสบ่ได้ระบายออกบ่ได้ คันเฮาเปิดระบาย เปิดประตูระบายไปกะ น้ำโมงก็สิเข้ามาเนาะ คันน้ำโมงเข้ามาก็ท่วมหมู่บ้าน คิดว่าเพิ่นก็เลยปล่อยให้ท่วมทุ่งนาดีกว่าท่วมหมู่บ้านเนาะ เพิ่นก็เลยบ่เปิดเข้ามา ก็เบิ่งก่อนว่าจั่งใดเนาะ แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าจั่งใด แต่กะนี่สิจุอันนี้ละเด้อ จุสะพานแล้ว อีกสองลูกมันสิมานี่พายุนี่ คันมันระบายบ่ได้อีหลีกะ อาจจะได้เป็นชาวเกาะ <laughs> ในหมู่บ้านคือสิบ่ท่วมดอก เพราะว่าจากสะพานนี่ไปถึงในหมู่บ้านนี่ อันนี้บ้านหลังนี้เพิ่นติดห้วยเนาะ บ้านเพิ่นติดห้วย แต่ว่าเพิ่นก็ท่วมสูงอยู่ดอกหว่า เพิ่นติดห้วย อย่างเก่งก็ท่วมฮอดป้ายอันลดความเร็วหั่นล่ะ เพราะว่าเกิดมาก็บ่เคยเห็นมันท่วมจักเทื่อ แต่ว่าอันพ่อแม่เล่าให้ฟังอยู่ว่าปี 09 น่ะท่วมหลาย ท่วมหม่องพู้นหม่องรถมอไซค์ลงมาพู้นฮอดหม่องหั่นล่ะ เพราะว่าจากหม่องหั้นก็เป็นเนินเนาะ เนินเข้าหมู่บ้าน เป็นเนิน อันฮอดป้ายสีน้ำเงินหั่นน่ะ มันเคยท่วมฮอดหั่นล่ะ อย่างหลาย เขาเจ้าก็ได้ขี่เฮือออกจากหมู่บ้าน ในโตหมู่บ้านอีหลีบ่เคยท่วมจักเทื่อ เพราะว่าบ้านอยู่คือจั่งอันกระดองเต่าหั่นนะ บ้านอยู่เทิงกระดองเต่า คือก้นกระทะหั่นนะ มันก็เลยบ่ท่วมอันเฮือนคน แต่น้ำอันท่งไฮ่ท่งนานี่บ่ต้องพูดถึง อันนี้น้ำลาน มันก็สิมีน้ำโมงอีก น้ำแกงทางนาพุ้น นี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังประกาศให้คนมาเอาอัน แจ้งน้ำท่วมนาผู้ใดให้มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้ เขาเจ้าอาจสิมีเงินชดเชยมาให้จั่งซี้นะ แต่ว่านาเฮาบ่ท่วมดอกหว่า เป็นนาโคก คนทุกคน ขยายเบิ่ง สะพาน ย่างบ่ได้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่ 18 เนาะ เดี๋ยวถ้ามีฝนตกมาอีกจัก 2-3 มื้อ คันมันแห้ง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ้า